ครับก็คือแรกๆเนี่ยคุณเฉลิมเกียรติคิดว่า จะฟื้นฟูป่าแล้วก็หาต้นไม้หลายๆชนิดมา
ครับครับ
เพื่อที่จะทำเป็นธุรกิจขายต้นไม้ไปด้วยดูใช่ไหมฮะ
ครับใช่ใช่วันหนึ่งผมไปยืนอยู่ที่สวนจตุจักร
ครับ
ผมไปเห็นความหลากหลายของพันไม้ผมก็มีความรู้สึกโลภอะนะ
อ่าฮะ
คืออยากได้
ครับ
เราคิดว่าถ้าเราเป็นเจ้าของต้นไม้ขนาดนี้เนี่ยเราคงมีความสุขที่สุดเราก็เก็บเอาความต้องการนั้นมาทำที่นี่และปัจจุบันนี้ทำได้แล้ว
ครับ ครับ
นะปัจจุบันนี้ทำได้แล้วเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตต้นไม้
ครับ
เราจะมีการแบ่งแยกแปลงต้นไม้ออกไปเลยว่าอันนี้แปลงผลิตอันนี้แปลงจำหน่าย
ครับ
นะฮะแล้วก็จะมีรถเข็นเราก็คิดความต่างขึ้นมาได้อีกอะ
ฮะ
ให้คนมาเดินเข็นรถเพื่อซื้อต้นไม้
ครับ ครับ
ให้มันเหมือนกับซูเปอร์มาร์เก็ตต้นไม้เราก็ตั้งว่าที่นี่คือซูเปอร์มาร์เก็ตต้นไม้
ครับ ครับ
เหมือนกับซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วๆไป
ทั่วๆไป
นะฮะ เราก็ทำได้แล้ว
ครับทำได้แล้ว
พอคนเอาของใส่รถใส่ลาเสร็จเรียบร้อยมาก็ checker ก็จัดการเช็ค
ครับ
ว่าจำนวนเงินเท่าไหร่เขาก็เอาเงินไปจ่าย
ครับ
ทำรูปแบบเดียวกับซูเปอร์มาร์เก็ตเลย
ครับ
ทุกวันนี้เรามีไม้ดอกไม้ประดับเยอะไม้ดอกที่เป็นไม้เมืองหนาวบางชนิดนะ
ครับ ครับ
เราสามารถปลูกได้ในที่นี้โดยไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นหน้าหนาว
ครับ
ดูได้ตลอดปีก็มี
ครับ
นะฮะขึ้นอยู่กับความสูงของระดับน้ำทะเลขึ้นอยู่กับความชื้นขึ้นอยู่กับแสง
ครับ
ที่เราไม้บางชนิดเราใช้แสงไฟฟ้าบังคับ
ครับ
อะไรเงี้ยนะฮะ ขณะนี้เรามีต้นไม้เรามีของฝาก
ครับ
เรามีพวก เบื้องดินเผาดันเกวียน
ครับ
พวกหินทรายอะไรต่างๆเนี่ยขายอยู่ในโซน
ฮะ อืม
วันหนึ่งเนี่ยมีคน มาซื้อต้นไม้จากเราในช่วงนั้นนะ
ครับ
เราก็ขายส่ง ในขณะที่เอาต้นไม้ขึ้นรถเนี่ย มันใช้เวลานานไงบางทีต้องครึ่งวันเลยคนก็หิวไม่รู้จะไปไหนก็ยืมรถเราลงไปข้างล่างไปซื้ออาหารหรือบางทีเราก็เอาเด็กของเราเนี่ยไปซื้อมาให้
ครับ อ่ะ ครับ ครับ
ชักไม่ชอบมาพากลเราขายซะเลยดีไหม
อือฮึ
ไม่ต้องเอาเงินไปจ่ายที่เหลือจ่ายที่นี่เลย
ครับ
ผมมีฝีมือผมก็นั่งก็ทำเปิดเคาน์เตอร์ขึ้นมา
ครับ
ก็มีแค่ 2-3 โต๊ะอะไรเงี้ย
ครับ
พอมาตอนหลังผสมสูตรสเต็กน้ำสเต็กได้
ครับ
สูตรหนึ่งแล้วก็ติดปากชาวบ้านเลยผมเป็นต้นตำรับของ ผู้ ส่งเสริมให้บริโภคเนื้อนกกระจอกเทศเป็นรายแรกของประเทศไทย
ครับเราเอานกกระจอกเทศมาจากที่ไหน
จาก CP
จาก CP
นะวันหนึ่งเนี่ยทางผู้บริหารใหญ่ของ CP มาเห็น
ครับ
สูตรน้ำสเต็กที่นี่ก็บอกว่าโอเคเราร่วมมือกันไหม
นะฮะ
เปิดตลาดบริโภคเนื้อนกกระจอกเทศเลย
ครับ
ผมเองผมก็เอา อยากลองไง คือแล้วอย่างที่พูดตอนแรกอะขายความต่าง
ครับ
เราจะไม่ขายอะไรที่ซ้ำกัน
อะไรที่ไม่ใหม่เราเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาพอสมควรแล้วเรามาลองมาใช้ดู
เราพยายามเก็บขึ้นมาเลย ตอบรับดีมาก
ครับ
ตอบรับจนกระทั่ง บริษัท CP ไม่สามารถส่งนกกระจอกเทศให้เราได้อย่างต่อเนื่อง
ครับ
วันหนึ่งของขาด ต้องสั่งจากแอฟริกามาลงให้เรา
ครับ
ซึ่งเนื้อนกกระจอกเทศจากแอฟริกา อร่อยสู้ของทาง
ของไทยไม่ได้
เราไม่ได้นะ ตอนหลังมา ก็เลยมาใหญ่เลยทีนี้มานกกระจอกเทศแล้วมาปลาทับทิมมาอะไรเงี้ยเราก็เป็นผู้เปิดตลาดการบริโภคปลาทับทิม
ครับ
ที่เป็น ปลาอบ
ครับ
แห่งแรกอีกเหมือนกันแล้วก็อร่อยด้วยนะ
ครับ
จนกระทั่ง ฝีมือรสชาติอาหารได้ระดับเชียวชวนชิมหม่อมถนัดศรีก็มาทำไป
ครับ
หม่อมถนัดศรีก็มาทำไปแล้วก็รายการทีวีเนี่ย3 40 40 50รายการก็มาทำไป
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรายการที่ประเภทมาลองชิมอาหารมาท่องเที่ยว
ครับ ครับ
นะบางรายก็มีวาไรตี้บางรายก็มา ทำเป็นสกู๊ปอะไรต่างๆมากันเยอะมาก
ครับ ครับ
นะ
วันนี้ก็ถือว่า รายการของเรานะครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับแล้วก็
ครับ
ต้องขอบคุณเลยนะฮะคุณเฉลิมเกียรตินะครับที่เปิดโอกาสให้รายการของเรานะครับได้มาร่วมถ่ายทำแล้วก็ได้พาท่านผู้ชมได้มาเจาะลึกในช่วงเปิดโลกธุรกิจนะครับซึ่งผมต้องยอมรับว่าคุณเฉลิมเกียรติเองเนี่ยนะครับกว่าจะมาถึงวันนี้ตั้งแต่เริ่มต้นในส่วนการประกอบธุรกิจมากมายเหมือนที่ท่านได้บอกว่ามีทั้งสมหวังผิดหวังมาครั้งไปแต่วันนี้คุณสมเกียรติก็ทำได้แล้วก็ทำได้ในสิ่งที่คุณสมเกียรติอยากจะทำเริ่มต้นจากผืนแผ่นดินที่ถือได้ว่ามีตอไม้ที่สามารถที่จะพลิกจากตอไม้
ครับครับ
พลิกมาเป็นต้นไม้สีเขียวที่มีบริเวณที่ชุ่มฉ่ำไปตามที่เราจะได้พาท่านผู้ชมไปดูกันด้วยกว่าวันนั้นจนถึงวันนี้ใช้เวลา
20 กว่าปี
20 กว่าปี
20 กว่า
คุณสมเกียรติไม่เคยได้ไปอาศัยที่
เฉลิมเกียรติเฉลิมเกียรติ
คุณเฉลิมเกียรติไม่เคยได้ไป
ครับ
อยู่ที่ไหนต่างประเทศต่างจังหวัดคุณสมเกียรติใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้มาตลอดใช่ไหม
ตลอดครับตลอดเลยผมคิดว่าเมืองไทยเราเนี่ย
โอ้โห
เที่ยวให้เต็มที่เถอะยังไม่ต้องไปคิดถึงต่างประเทศหรอก
ฮะ ครับ
นะเที่ยวเมืองไทย
โดย ผมลืมถามไปครับโดยส่วนตัวแล้วท่านเปิดเผยได้นะฮะ
ดีที่สุด ครับ ครับ
ท่านเป็นคนโคราชโดยกำเนิดว่า
เป็นคนกรุงเทพ
ออกคนกรุงเทพนะ
แต่ว่ามาปักหลักอยู่เป็นหลานของคุณย่าเนี่ย
ครับ
40 กว่าปีแล้ว
โอ้โห
40 กว่าปีก็ถือว่าเป็นคนโคราชไปแล้ว
ครับ ไปแล้วเป็นหลานย่าโมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ แล้วก็ทุกวันนี้เราก็ทำกิจกรรมทางด้านทางภาคสังคม
ครับ
ในเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการเผยแพร่ เทคโนโลยีในเรื่องของชีวภาพ
ครับ
ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมผมได้รับการ ยอมรับ ว่าประสบความสำเร็จในเรื่องของ การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเพื่อการท่องเที่ยว
ครับ
ได้รับบันทึกในยูเนสโก
ครับ
แล้วทุกวันนี้สถานะของผมเนี่ย ก็คือรองประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ครับณปัจจุบัน
ซึ่ง เราทำงานทางภาคสังคมให้กับการท่องเที่ยวของประเทศไทยเรา
ครับ ครับก็คือในส่วนการเสียสละเวลาเสียสละเรี่ยวแรงที่ทำงานเพื่อสังคม
ครับครับ ครับ
นะครับท่านก็ทำงานเป็นรองประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ครับ
นะครับนั่นคือณปัจจุบันนะครับก็ถือว่าท่านทำงานธุรกิจของท่านไปด้วยนะครับและท่านก็ทำงานในภาคสังคมไปด้วย
มีธุรกิจอยู่ภาคใต้อีกแห่งหนึ่ง
แห่งหนึ่งนะครับเป็นธุรกิจแบบโลกสีเขียวแบบนี้ไหมฮะ
ครับ เป็ นการเปิดโลกทัศน์การท่องเที่ยวใน ในเขต ชายทะเล
โอ้โห
แห่งใหม่
นี่เขาเรียกว่าแบบทำอะไรที่ท้าทายคุณเฉลิมเกียรติทำที่นี่นะครับเป็นแบบเปิดโลก ในส่วนของท่องเที่ยวแบบเที่ยวป่า
ครับยั่งยืน
นะฮะแต่คุณไปทำที่ภาคใต้คุณทำแบบประมาณว่าไม่เที่ยวป่าเที่ยวทะเลฮะ
ทะเลอีกแห่งหนึ่งอีก
ใช่ไหม
feeling หนึ่งเลย
ครับโอ้โห
คนละ feeling เลยครับ
นะฮะเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าท่านทำอะไรที่ไม่เหมือนใครนะฮะแล้วก็ท่านยึดคอนเซปต์เลยนะครับขายความต่างนะครับและตรงนี้เองนะครับที่เราได้มีโอกาสได้มานั่งพูดนั่งคุยณตรงนี้นะครับซึ่งท่านบอกว่า
ขายความต่างไง
ที่มาของการมีน้ำดื่มน้ำกินน้ำใช้ที่ตรงนี้ท่านบอกว่าเมื่อก่อนนั้นจะต้องให้คนไปซื้อจากข้างล่างมารับประทานมากินกันตรงนี้แต่ณวันนี้มีกันหมดนะครับแต่ว่าในช่วงหน้าเราจะพาไปเที่ยวไปชมว่าสวนเมืองพรตรงนี้นะครับมีอะไรกันบ้างแล้วก็นักท่องเที่ยวพี่น้องประชาชนสามารถที่จะแวะมาดูงานนี้ได้เสมอนะครับแต่ที่แน่ๆวันนี้ผมก็เลยอยากจะถามท่านว่า ตรงนี้นะครับ ท่านบอกว่าทำงานเพื่อสังคมตรงนี้ ผมคง ไม่ต้องพาท่านผู้ชมมาดูว่างานอะไรแต่ที่แน่ๆนะครับงานเพื่อสังคมก็คือที่นี่ ที่มีชื่อว่าสวนเมืองพรเนี่ยเป็นแหล่งให้ความรู้ ว่าจะเป็นเยาวชนนะฮะ
เป็นแหล่งดูงานครับ
แหล่งให้ความรู้ให้เยาวชนแล้วเป็นแหล่งดูงานในแง่มุมมองต่างๆว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยโรงเรียนนะครับที่ได้พานักเรียนนักศึกษามาดูงานที่นี่
มาดูงานที่นี่ แล้วก็มาฝึกงานก็มี
มา ฝึกงานก็ดีนั่นแหละครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะพาท่านผู้ชมมาดูว่าที่นี่เขา
ครับ
เป็นแหล่งให้ความรู้และก็เป็นสถานที่ที่ดูงาน ว่างานต่างๆนั้นนะครับนักเรียนนักศึกษาที่มาดูงานนั้นมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างคุณเฉลิมเกียรติครับ การที่มาดูงานเห็นบอกว่ามีมหาวิทยาลัย ไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทย
ครับมาดูงานกันทั่วโลกครับ
ชาวต่างชาตินี่ก็มาดูทั่วโลกครับมาดูงานตัวนี้เข้ามาอย่างเช่นถ้ามาดูงานในเชิงลักษณะ
ทั่วโลกเลยฮะ ในเรื่องของการรีไซเคิล
ครับ ฮะ
ของเสียของทิ้งนะยกตัวอย่างว่าแต่เดิมเนี่ยผมประกอบธุรกิจร้านอาหาร
ครับ ครับ
ผมจะมีเศษอาหารเหลือทิ้งนี่เยอะมากเลย
ครับ
แล้วผมก็ให้คนเนี่ยขนเอาไปทิ้งที่เทศบาล
ครับ
ไปที่เทศบาลเขาก็เอาไปทิ้งที่กองขยะ
ครับ
ไปที่กองขยะก็เกิดการเน่าเหม็น
ฮะ
เกิดแมลงวันเกิดเชื้อโรค
ครับ ครับ
ก็เลยมานั่งคิดได้ว่าเอ๊ะจะทำยังไงที่เราจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่เราจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้
ครับ
ก็เลยเริ่มมีการเรียนรู้ในเรื่องของการใช้จุลินทรีย์ที่มันเป็นประโยชน์
ครับ ครับ
จนกระทั่งทุกวันนี้ประสบความสำเร็จโดยการเอา เศษอาหารที่คิดว่าน่าจะไปทิ้งเนี่ย จุลินทรีย์
ครับ
14 วัน เมื่อหมักแล้วเกิดการย่อยสลายสมบูรณ์แล้ว
ครับ
เราก็ไปทำ dry ก็เรียก dry คือผึ่งแห้ง
ครับ
เสร็จแล้วก็อัดเป็นเม็ดออกมา คือแทนที่เราจะไปทิ้งเปล่าประโยชน์ไปเป็นภาระต่อสังคมเรากลับมาแล้วก็มาผ่านกระบวนการเสร็จแล้วเพิ่มมูลค่า
ฮะ
เราเอา เศษอาหารซึ่งมีน้ำหนักสมมุติว่า2กิโล
ครับ
เราไปทำได้ ปุ๋ย1กิโล
ครับ
เราขายแล้วกิโลละ16 บาท
ครับ
เนี่ยตรงนี้ก็คนที่มาดูงานก็จะมาเก็บความรู้ตรงนี้ไปแล้วก็ไปทำไอ้พวกเศษขยะตอนเช้าเนี่ยเด็กของเราจะมากวาดขยะกวาด
ครับ ครับได้ความรู้เป็น
แล้วก็คัดแยก
ครับ
นะคัดแยกไอ้พวกเศษใบไม้เศษอะไรที่แขกทิ้งเอาไว้เนี่ย
ครับ
เอากลับไปรีไซเคิลหมดเลย
ครับโอ้โหนี่ก็เป็น
ทั่วโลกจะมาดูงานตรงนี้
ใช่ไหมฮะนะครับต่างประเทศจากประเทศต่างๆก็มาดูงานที่นี่กันเยอะ
ครับครับ